ส่วนตัวส่วนตัว
มันนะเนี่ย
ส่วนตัวไป
ตัวเหรอ นี่มันขยับแล้วมันขยับ ดันมันออกไป
ตัวใหญ่นะเนี่ยน้อง
ใหญ่ใหญ่เมื่อกี้
ไหวเหรอจับคนเดียวไหวใช่ไหมเนี่ย
ไวไวไว
นี่
เมื่อกี้หมาม้าเห็นหางมันม้ายังตกใจเลยเหมือนจระเข้เลยอะ
อีก ค้างเลยอันนี้
เหมือนจระเข้ตัวเล็กๆเลยอะ
เสียแล้วอันนี้
เอาไงดีเอาไงดี
ค้างเลย
<laughs> อยู่ค้างเลย
ค้างเลย
พัทยา
เนี่ยดันให้เนี่ย ดันให้เนี่ย ไปยัง
อ่าเห็นขาแล้วเห็น
อยู่ใช่ไหม
มันก็คงออกไม่ได้ปะเนี่ย
อ๋อนี่หัวนี่ครับพี่
หัวมันแล้วน่ะน้องที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่ครับ จะจับหัวมันแหละ
งั้นพี่ดึงเข้าไปเลยไหมครับแล้วก็รัดเลยอ่ะ
ลากหัวแล้วก็ลากมันออกมาเลย
เออรัดแล้วลากออกมาเลยได้ปะ
ดึงไม่ได้นะมัน
ไหมอะ
อะไรนะ มันไม่เข้า
อ่ะเข้าแล้วเข้าแล้ว ลึกลึกลึกเลยครับให้ถึงต้นคอเลยครับ
นี่ส่วนไหนของมันอะ
นี่หางมัน
อ่า
เหมือนแขนมันเหรอ
ได้ยัง
ใช่ได้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเราคอยนะ
โอ้โห
โอเค
ส่องไฟให้พี่เขาก่อน
ลองไปกับ
อ่า หวัดดีน้อง
อ๋อ
ใจเย็นๆจะจับไปปล่อยนะ อ่าถอยถอย เราเจอแล้วฮะเราเจอแล้วฮะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ พี่แต่รัดตื้นไปนะสิ เรารัด
มาไหม ได้เลยมาได้ขามา
ได้หัวเลย
เอาหัวมาเลย
แต่ว่าตื้น
มาแล้วนี่ โอ้โห
ใหญ่ใหญ่
มันเกาะแน่นมากเลยนะเนี่ยใช่ไหม จะหลุดหรือเปล่าเนี่ย
กี้ตอนเห็นหางยังตกใจเลยอ่ะ
เสียวหลุดนะเนี่ย เสียวหลุดนะเนี่ย
อืม
เฮ้ย ยอมให้จับซะดี
อืม
ๆยอมให้จับซะดีๆเธอ
โอ้มันล็อกอยู่แล้วเอามาเลย ติดอะไรอ่ะ
อืม
อืม
ติดอะไร
มาแล้ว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 
อ่ะพี่ผมช่วยนะครับ โอเค พี่จับเชือกนะครับหนึ่ง สองสามดึง อ่ะมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาเลยครับมาเลยครับมาเลย
นี่ถึง
ถอยมาเลยมาเลยครับ
นะ
อุ้ย เข้ามาทำไม โอ้ย
อ่ะผมปล่อยนะครับ
มีถุงไหม
มีถุง
มีถุงเหรอถุงไม่เยอะนะ
ถุงมีถุงดำมีโอ้ยจะจับใส่ถุงไปเลยเหรอ
เอาไปเอา
เดี๋ยวใส่ถุงเหรอ
เอาไปปล่อยตรงนู้นได้ไหม
เฮ้ย
ฮะ
ปล่อยก็ขึ้นใหม่
ปล่อยแล้วมันต้องมาอีกใช่ไหม
ตัวเงินตัวทองลูก
ได้
งั้นเอาไงอะครับพี่
เดี๋ยวต้องเอาถุงดำมา
เดี๋ยวจะไปบอกที่หัวหน้ารปภ
มี
เข้ามาทำไมเนาะ